สดใช่ไหม
จ่ายเงินสดอย่างเดียว ไปจตุจักรห้าคนเท่าไหร่กัน800
800เหรอ
คนละ660การนับนั่ง
ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงนะ
เราจะ
<laughs> สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีค่ะเราจะนั่งอะไรไปนะ
เรานั่งรถ
นั่งรถตู้
ตู้ไปเนาะไปลงจตุจักร
เขาบอกว่าหมอชิดเอกชัยรถ
เอาไปลงจตุจักรดีกว่า
มินิบัสนะ รวมคบคสนะคะเนี่ยลงจตุจักรลงที่ไหนก็ได้นะ
รถตู้
ลาดพร้าวก็มี นะไปกันดูค่ะ ลองถามดู
โอ้ย BTS ดิ
รับเงินสดอย่างเดียว
BTS นี่นั่งรถไฟใต้ดินอีกไหม
รถไฟใช่ใช่
โอ้ยเราจะนั่งรถไฟใต้ดินอีกเหรอ ไม่ใช่หนูคนเดียว
ค่ะ นั่งรถตู้ไป รถตู้หรือว่ารถบัสนี่แหละรถอะไรนี่แหละนะก็ขึ้นไป ลงที่นู่น
คือรถไฟใต้ดินอีกเหรอ
ใช่ ห้องต่อรถไฟใต้ดินอ่ะ
ทำไมต่อรถไฟใต้ดินไม่ได้เหรอ
รถไฟฟ้าก็ได้
รถไฟฟ้าเอารถไฟใต้ดินก็รถไฟฟ้ามันเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันแหละ อ๋อเขาต้องใส่เงินสดใช่ไหม
มีอยู่ไหมอ่ะ จ่ายเงินสดอย่างเดียว ไปจตุจักรห้าคนเท่าไหร่กัน800
800เหรอ
คนละ660นะ
เอานี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเรากดแล้วนะ
คนละ180
160
อ๋อ160อ๋อนี่เขาเขียนไว้อยู่
5สั้น
เขียนไว้อยู่นะ
2 4มี5ใช่ไหม
5 6กับเด็ก เมื่อใบเลย ใบ ค่ะ ทางรถก็หาไม่ยากนะคะเราเดินจากท่าเรือมาเนาะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเดินจะอยู่ข้างหลังห้างนะคะข้างหลังห้างนี่เลยจะมีแบบเขาเรียกว่าท่ารถเนาะท่ารถไปสถานที่ต่างๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยแพงด้วยนะคะคนละ160 บาทเองนะคะไปกลับก็อ๋อเนาะ360เองเนาะไม่แพงนะคะที่จริงเราตอนขามาเนี่ยเรานั่งมาก็ได้ เนาะขามานี่เราแบบโอ้นั่งรถมาแบบนั่งรถตู้เหมารถตู้มาเนาะแพงเลยแบบนี้นะคะ2,000 กว่า ตอนนี้เรารู้แล้วเนาะว่าถ้าวันหลังเนาะถ้าเรามาอะไรเงี้ยเนาะ เราก็นั่งรถแบบนี้ไปแบบนี้กลับก็ได้นะ นี่ค่ะรถบัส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  เรานั่งรถบัสนี่ไปนะกรุงเทพพัทยา ตั๋วให้เขาเนาะตั๋วแดงๆ ข้างหน้านะคะกระเป๋า
อันนี้กระเป๋าอินเตอร์
กัน เดี๋ยวคะ นั่งรถไปนะ นะ นั่งรถแบบนี้เนาะนั่งรถตู้เย็นเย็นสบายเลยเนาะ
ใช่เป็นตู้มินิบัสนะ
เออ จริงนะ
รถตู้หกล้อ
ใช่ใช่ แอร์เย็นเลยอ่ะ สบายมาก ราคาไม่แพง
หาประสบการณ์นะว่า เรามาเที่ยวพัทยาเนี่ยเราลองนั่งแบบรถโดยสารเนี่ยเนาะเพราะว่าปกติเราจะเหมาเนาะหรือว่าเรียกผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็พาน้องๆหาประสบการณ์ด้วย
ใช่จะได้รู้แบบนี้เนาะเวลามาอีกครั้งหนึ่งเราจะดูว่านั่งรถตรงไหนได้ที่แบบประหยัดที่สุดอะไรแบบนี้เนาะ
เผื่อๆน้อง อ่า ใช่เพราะว่า น้องๆก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเราก็เลยต้องอาสาว่าเดี๋ยวเรา
ใช่
นั่งจากตรงนี้เนี่ยไปลงกรุงเทพที่จตุจักรเนาะเดี๋ยวจะพาน้องๆอาจจะนั่ง
ค่ะ
BTS หรือ MRT ต่อก็ได้เนาะ
ใช่ ต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาจะจอดข้างทางไหมที่เราจุดพักรถนั่นน่ะ
อืมอันนี้เขาจะ
จอดไหม
BI คือจตุจักรนี่คือที่เมื่อกี้สอบถามมันจะติดสถานีรถไฟแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาจะจอดพักรถที่เราจะซื้อของฝากอะไรไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะไม่รู้นะคะไม่รู้เขาจะจอดหรือเปล่าที่ จุดพักรถอ่ะที่จะมาอยุธยาไม่ใช่พัทยาอะไรแบบนี้เนาะไม่รู้ว่าเขาจะพักหรือเปล่าพักรถเนี่ยเราจะซื้อของฝากไปให้ที่บ้านนะคะ
หนองมนใช่ไหม
อะไรนะหนองมนเหรอใช่ซื้อข้าวหลามอะไรพวกเนี้ย เนาะ
หลังจากที่เราไปแอวเกาะล้านมา1คืน2วันเนาะก็รู้สึกว่าเพลียกันเต้ๆว่าๆกันแล้วแต่ละก็ หลับตลอดทางเลยเหมือนน้องหยกนี่นะเนาะหลับตั้งแต่พัทยาถึงกรุงเทพเลยอ่ะ ใครรับเต้ใครรับว่าเนี่ยเฮาแอวมาใน2-3วันนี้เฮาบ่ได้พักผ่อนเต็มที่เนาะอยู่ในรถก็หลับถือว่าเป็นการพักผ่อนในรถเนาะแอร์ก็ส่ำเย็นๆทางอาโลก็ยังว่าเข้าตีเข้าตางใครรับดีในเย้า <laughs> โตยพี่นนท์เนาะนอนหลับแล้วโหป้ายปาดหยาดป้ายกาป้ายมา <laughs> แต่ละก็เนาะใครหลับใครนอนกันเตะๆค่ะแอวแอวแอวนี่เฮาได้รับเต็มตีนน่ะเนาะ เวลานั่งรถก็ใครหลับใครนอนกัน ไหนยาวค่ะจากอันพัทยามาถึงที่กรุงเทพนี่ก็ใจเวลาหลายชั่วโมงอยู่ค่ะเนาะ
บางนา นี่ที่ตอนนี้เราถึงที่บางนาแล้วนะคะ ก็มาแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ง่วงมากเลยหลับตลอดทางเลยนะ
ข้าวก่อน
จะไปไหนต่อนะ
ตอนนี้เรามาลงที่ จตุจักรเนาะ
อันนี้
เนื่องจาก
เราจะ
ที่ดูที่อาทิตย์บอกว่าถ้าจะไปรถ BTS เนี่ยมันไม่ไปถึงที่ฟิวเจอร์พาร์คเขาแนะนำเนี่ยให้ไปขึ้นรถตู้ต่อ
ขึ้นรถตู้ต่อ
เพื่อจะไปลงที่ฟิวเจอร์เนาะ
อ๋อ
เราก็เลยจะลองดูเนาะเดี๋ยวจะพาน้องๆว่าจะไปลงที่ไปขึ้นรถตู้สมมติ
ค่ะ อ่า
ที่ศึกษามาเนี่ย30 บาทไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะต่อคน30
ค่ะ
บาทเนาะไปลงที่ฟิวเจอร์
อ่ะ อ่ะ
หลังจากฟิวเจอร์แล้วค่อยไปที่พักกันเนาะ
โอเค
แล้วก็สะพานลอยตรงนี้นะแล้วก็ไปลงนะ
ขึ้นสะพานลอยเนาะ
ที่การรถจะได้เนี่ย
แล้วจะก่อนเลยไปเยี่ยวก่อนไหมอ่ะ
ก็ ไม่มีที่เยี่ยว <laughs> ไม่มีที่เยี่ยว น่าจะในรถไฟมีอยู่นะสวนจตุจักรไปดูก่อน
หน้ามันไม่ ปวดฉี่นะ
ปวดฉี่ก็เหรอกินน้ำเยอะ
เอา ฉี่ไม่เหรอ
ฮะ
กินห้ามไปแหนมเรากินยา
ฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหม
แล้ว มีห้องน้ำเหรอข้างล่างมีไหมอ่ะอันนี้
โอ้ยไม่
นี่รถไฟฟ้ามาทีนะ
โอ้ยแต่รถไฟอ่ะเราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปเหรอ
อ๋อ ไม่
รถไฟใต้ดินเราก็ ไม่ไปที่เราอยู่อ่ะ เราเนี่ยออกกรุงเทพมาแล้ว ทีหลังก็อย่ารถไฟฟ้า
ถ้าลงแท็กซี่ไปไกลใช่ไหม
ไกลไหมเหรอไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่ รถจะติดใช่ไหม
นะ
ไม่ให้สามเก้า
รถจะติด
หรือว่าจะลองนั่งแท็กซี่ไปเลย ถ้ารถติดก็เรทประมาณ ที่เขาบอกว่าประมาณ200แต่ว่าถ้ารถติดก็ประมาณ300-400ประมาณนี้
ถามเขาดูไหม แท็กซี่ไปก็ได้ถ้าลำบากก็
นี่ จะไปเยี่ยวก่อนไหม
ให้เขาเบ๊ปั๊มอ่ะให้เขาเบ๊ปั๊มน้ำมันอ่ะ
ให้ไปเราหาห้องน้ำอะไรก็
ไป
เราจะไปกินข้าว
ค่ะ
ที่ไป
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ถามทางคุณลุงเขานะคะว่า
ไปเลยไปเลย วันนี้มีบันไดเลื่อนว่ะ
<laughs> อาโลอาโลอาโลกันนี้อีลงตรงดังเลย <laughs> นี่นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟจตุจักรนะคะ ก็เขาบอกว่าจะลงบันไดเลื่อนนะ ไม่มีอ่ะบันไดเลื่อนอ่ะ เอ้ยไม่มีบันไดเลื่อน <laughs> พี่นนท์ขับมอไซค์เอามอไซค์กางเกงขาด พี่เสีย
นี่เหรอ
<laughs> ขาดเลยอ่ะถึงเต็มเป้าเลยอ่ะ เออ อันเนี้ยเห็นเลย เห็นชัดเลย มีข้าวกล่องเหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่ะเนี่ย
น่ากินไหม
น่ากินนะดู เอาไหม
ข้าวกล่องเนาะไม่เอาละ
ไปกินนี่ก็ได้มั้ง เนาะ
เอากินมากินอะไรกัน
อืม
แล้วแต่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย เฮ้ยทำไมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอิ่มไหมไม่อิ่มมั้ง อันนี้คืออะไรปลาเหรอ
อืม
เกอันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง กล่องละ60 บาทนะคะ กินเยอะแยะนะคะ โอ้น่ากินมากเลยฮะ
ซื้อนี่ไปกินก็ได้นะ ซื้อนี่ไปกินแล้วไม่ต้องไปกินใน KFC นะ
น่ากินก็ได้ซื้อนี่ก็ได้ โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้เขาทำเป็นกล่องเป็นกล่องเนาะ น่ากินนะคะขายอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง
ปลาน่าอร่อยจังเลยไม่พอเอาไหมอะไร
ใช่ น่าอร่อยหรือว่าเราหิวข้าวหรือเปล่า
โอ้เอามาจากทะเลเลยเนี่ยเป็นที่ระลึก
ใช่ที่ระลึกเอากลับบ้านด้วย
ของที่ระลึก <laughs>
<laughs>
มะพร้าว
เห็นนะคะดูน้ำพริกหนุ่มก็มีอ่ะแค่หมูก็มีอ่ะ น่ากินนะอะไรก็น่ากินหมด
ไป
ข้าวอ่ะ
เอาไหนคุยกันไหน
เอานั่นแหละเอานั่นแหละเออ
ไม่เอาเพิ่มอีกกล่องเนาะ
เอ้ยจะกินหมดแล้วเนี่ย กินตัวเองเอากี่กล่องแล้ว
สองกล่องที่ทำไงสองกล่อง
อ๋อ
60 60เราคนเดียวก็
กิน
ข้าว
ข้าวนะ อืม
มาของนึงนะคะ
คือสภาพนี่ฉันเป็นตัวตลกป่ะนะ
<laughs> กางเกงก็ขาด
หมวกสองใบ กางเกงก็ฉีกได้เลยวันนี้
<laughs>
รีบไงวันนี้ต้องทำเวลานะ ก้าวขึ้น
กระเป๋าก็ต้องเอาใช่ไหม
มาใส่สิกโคตรเลยเดี๋ยวต้องไปทิ้ง เย็บได้ไหมหรือว่าไม่ต้องเย็บละ
<laughs> ไม่ต้องเย็บหรอกจะถึงห้องแล้วเนี่ย
ไม่เราเย็บได้ไหมหรือว่าต้องทิ้งเลย
เย็บได้ดิให้กลับไปเย็บ
เก็บไล่ไม่ต้องทิ้งงอนเนาะ
เออ
ก้าวขึ้นไงก้าวขึ้นหาดสุดท้ายหาดอะไรที่เราไปนะหาดแสม
หาสเมหาเสียม้กันวะหาสเม
โอ ก็มันก็หาดแซมก็ได้หาดแสมก็ได้หมด
เออ
ก้าวพลาด
หิวข้าวใช่ไหมเนี่ย หิวลุงนางเลย
เฮ้ยตัวเล็กๆตัวเล็กๆทำไมกินเยอะขนาดเนี้ยจะไหวหมดแล้วเนี่ย
ข้าวจะกินตังได้ทั้งตัวเลย
ก็ หายปวดเลยใช่ไหม
คน
จัดลงมาหรือว่าไม่จัด
อย่าจ่ายบนรถครับ
อ๋อโอเค
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นให้
นั่งรถตู้ไปนะคะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย นั่งข้างในน่ะคนหนึ่งพี่
นั่งรถตู้ นั่งดอก
มานั่งข้างในอีกคนอ่ะหนุ่ม
ข้างในนั่นได้คนหนึ่ง
มานั่งเลยกลุ่มเรานั่งเลยนั่งตรงนี้คนเนี่ยบัวหองนั่งตรงไหน
นั่งเลย
บั
นี่บัวหองมันนั่งนี่เอาหอง
วมานั่งนี่มา
บัวหอง
มันมีกระเป๋าพี่แบบกระเป๋าใหญ่ไงถ้ามีลูกค้าข้างในเข้าไปมันจะลำบาก
ใช่ใช่ ได้
ได้เนาะ เฮ้ย ทำไมเราต่อรถไหลต่อมากเลยอ่ะ
หมดแล้วเราต้องประหยัด
ใช่
อ๋อ
ตังเราหมดแล้วต้องประหยัด
<laughs> ตังหมดแล้วนะต้องนั่งตู้ๆอย่างเดียวนะ
<laughs> ลองรถตู้
เรานั่งรถตู้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่
จ่ายสองที่
สองที่รถเต็มแล้วก็เขาจะไปเลย
คนละเท่าไหร่
ก็ไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว
คนละเท่าไหร่
คนละเท่าไหร่เห็นบอกว่าคนละ30เหรอ
ไม่รู้จริงเปล่าแต่
ไม่รู้
ตามที่ดูในพันทิปนะเขาบอกว่าคนละ30แล้วจากนี้ไปเมเจอร์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ
ใช่ใช่ ไกลเนาะ
23 โล
23 โลค่ะ
23 โลแต่ถ้ารถไม่ติดก็น่าจะเร็วถ้ารถติดก็
ใช่ไหม
โอ้
แล้วรถตู้นี้
ถ้าคนเต็มก็ไปเลยเนาะ
เขามีการขึ้นทางด่วนด้วย
เออเต็มแล้วก็ไปเลย พี่นนท์แกล้งว่าอะไรนะ
พี่บอกว่าคนละ500นะไปฟิวเจอร์
นายบอกว่า
เนี่ยว่าประหยัด
<laughs> ไม่ได้ประหยัดเลยอะ ล้อเล่นล้อเล่น
ชอบแกล้งน้อง
นั่งรถตู้ก็สบายเนาะ
เออ
แกได้แกล้งแล้วสบายใจ
แต่แอร์มันไม่ค่อยเย็น
แต่มันเมื่อกี้เย็น
35 เหรอเขาบอกงั้นอะ
5 บาท
ฮะ35ใช่ไหม
เท่าไหร่
อ๋อ35
คนละ35อ๋อได้ขึ้นมา5 บาท
ใช่
อันนี้เขารีวิว
เอามา 30
ตอนที่เขารีวิวคือ30 บาทนะ 35
เขาให้ใส่ไง
ไม่
ไม่ใช่เขาไม่ให้ไม่ใช่ให้น้องหอมหนุ่มนะ
คนนี้สี่คน
35
60 3
30ก็เป็น500ก็เอาเนี่ยนี่150 160 175
175ไหม
175เนาะหอมหนุ่ม
ใช่ไหมหารดูดิทอนเท่าไหร่
ทอนเองเลย
ทอน
จ่ายเองทอนเอง
175
ทอน200
200
ก็25นั่นนะ
เอาหยิบออกมา25 บาท
25 บาท
เรา5 คน
เนาะ35นะคะตอนนี้
ขึ้นมา5 บาทแล้วนะ
ขึ้นมา5บาท
ที่เขารีวิวในบันทึกคือ30 บาท ใช่มาใช่ไหม35นะโอเคเอาเงินใส่ตะกร้าแล้วก็ส่งต่อพี่เขา
อุ้ยเหลืออีกแล้วเหรอ
เออไม่ให้อีกกันนะแปลกใช่ไหมแปลกมากเลยอะ
ก็คือ
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยประสบการณ์ครั้งแรกเลยเนี่ย
ถ้าเป็นประเทศเราได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
บ้านเราได้ไหมถ้าทำอย่างเงี้ย
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้อะ
เอาดีๆอันนี้เงินส่วนรวมใช่ไหม
เงินส่วนรวมในกระเป๋านั่นน่ะเอาตอนนี้เราก็ลงจากรถตู้แล้วนะคะ มาลงที่ข้างหน้าเนเจอร์รังสิตนะคะ เพื่อที่จะไปที่พักต่อนะคะ ตอนนี้เนาะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะถ้าพี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปสาวใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะ เพราะว่า
เป็นการผจญภัยนะเนี่ย
นี่คือเนาะสุดเลยอ่ะคือประหยัดสุดแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะที่เรา
เป็นการผจญไปอย่างหนึ่งนะจากพัทยามากรุงเทพจากกรุงเทพมาที่รังสิตปทุมเนาะถือว่าเป็นหาประสบการณ์นะน้ำหอมเคยนั่งแบบนี้ไหมเคยนั่งแบบนี้ไหม
ไม่เคยนั่งแบบนี้
นี่เรารู้ว่าหาประสบการณ์นะน้องคำก็ไม่เคยนะ
ใช่ก็มา